ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับหรือชาว FC ทุกท่านนะครับครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาศึกษานะครับมาดูเทคนิคมาดูงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ wolf cut นะครับจากงาน cut งานตัดนะครับน้องเขาต้องการในโซนของที่ด้านหน้าอยู่ระดับคางนะครับอย่างที่เราคุยกันนะครับเสร็จแล้วออสมาสไลด์หรือการไล่ลักษณะของปลายงุ้มเพื่อให้ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้าให้เขางุ้มนะครับหรือลักษณะของออกเข้ามากึ่งลักษณะของความสวยงามงาน cut งานตัดในกึ่งลักษณะของการไล่หรือการเก็บลักษณะของจรปลายลายชายแนวที่ run ชั้นหรือแบ่งชั้นทีละ step หรือ run ทีละ section เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือศีรษะหรือการไล่ลักษณะของกรอบของทรงกรอบลายชายแนวที่เราการ layer หรือการดึงหรือการสไลด์หรือการไล่ลักษณะของบ๊อบอันนี้ก็คือแนวทางที่ออส cut หรืองานตัดในแนวกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบ wolf cut นะครับการทำงานที่ออสแพนหรือแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงาน cut งานตัดในโซนของซิกด้านหน้าที่เรา cut หรือการตัดเป็นกึ่งลักษณะของบ๊อบเสร็จแล้วออสมาสไลด์ในโซนของซิกด้านหลังปลายลายชายแนวที่เราวางหวีหรือการไล่ลักษณะของความทุยกรอบลายชายแนวหรือการโค้งมนในรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังปลายลายชายแนวที่เราโค้งในกึ่งลักษณะของตัวยูกรอบลายชายแนวที่เราใช้ scissor หรือการใช้เป็น laser cut เพื่อให้ปลายลายชายแนวเขา smooth นะครับหรือลักษณะของความกลมกลืนปลายลายชายแนวหรือโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังที่เราโค้งมนหรือลักษณะของความไล่หรือลักษณะของความทุยในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากหรือศีรษะหรือโครงสร้างศีระหรือหัวเขาจะได้ออกมาได้ทุยเป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับนำมาเผยแพร่มาแชร์อย่าลืมนะครับเทคนิคการทำงานหรือการไล่หรือการเก็บในสไตล์ทรง wolf cut เนี่ยหลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้อีก4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็ก <coughs> เข้ามาศึกษานะครับเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok ศึกษาพัฒนาเรียนรู้ได้ฟรีจากช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่อ๊อดประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีอ๊อดนำพาเทคนิคการทำงานมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,700 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,700 กว่าตอนไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีต่างๆ ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนาได้ฟรี